สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Mark3 Channel ครับมาร่วมวางแผนการลงทุนนะครับไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้นะครับตลาดเซ็ตนะครับก็ แปลกเนาะ นะครับก็เล่นยากนิดนึงเนาะเหมือนจะเสียทรงลงไปแล้วนะจะเป็นในขาลง แต่ก็มี ช่วงบ่ายครับมีการกลับเข้ามาซื้อเนาะแต่ว่าคนที่ขายเนี่ยส่วนใหญ่ก็ จะเป็นรายย่อยกับทางต่างชาตินะครับที่ขาย เทหุ้นออกมาเนาะ ก็เขาก็กลับไปยืนครับแต่ว่าอย่างเงี้ยแท่งอย่างเงี้ยไม่เรียกว่ายืนนะถ้าเป็นแท่งอย่างเงี้ยครับก็ ถ้าแนวรับเนี่ย เชื่อเลยครับว่าตลาดหุ้นเนี่ย ยังลงไปอีกได้เยอะแน่นอนนะครับมันเลยทำให้ นักลงทุนมือใหม่เนาะถ้าไม่มีแผนหรือ ถ้าไม่มีหุ้นการบ้านที่ทำเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเล่นยากนิดหนึ่ง นะครับ ก็ สวัสดีครับก็สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับก็จะเป็นรายการรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนะครับประจำวันที่2พฤศจิกายนนั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปดูหุ้นของวันนี้นะครับที่ติดสแกนมาเดี๋ยวเราไปดูการบ้านที่เราทำไว้ก่อนเมื่อวานนะครับว่าตัวไหนเนี่ยมันยังไปต่อได้บ้างนะ มาดูตัวแรกกันก่อนครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัว AKP ของเรานะครับ AKP เมื่อวานนี้ชูดขึ้นไปเนาะแล้วมาบอกว่ารอเขาพักตัวทีเนี้ยเขาก็พักตัวแล้วนะครับแต่ทิศทางยังไม่ชัดเจนนะขออีกสักแท่ง2แท่งนะครับมาดูว่า พักตัวในกรอบไหนกลัวอย่างเดียวกลัวเขาลงมาพักในกรอบล่างเนี่ยกรอบเนี้ย เนาะเพราะว่า volume มันไม่มีอ่ะเนี่ยไอตอนเก็บของช่วงเนี้ย volume น้อยมากเลย เนาะมาชูแค่ครั้งเดียวอย่างที่บอกไว้ก็ แนวรับก็ยังให้ที่เดิมครับ 2.18 นะครับก็ถือว่าน่าสนใจยังถือว่ารุ่งนะครับสำหรับ AKP ป่ะต่อไป ตัวถัดมาครับ ตัว GSC GSC อย่างที่บอกครับพอเปิดอย่างเงี้ยมันเหมาะกับการเล่น Day Trade เนาะ ถ้าเราเล่น Day Trade เนี่ยเรา ATO นะครับเราก็ อาจจะได้กำไรแค่ช่อง2ช่องอ่ะ มันก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เนาะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับ Day Trade เหมาะสำหรับสายซิ่งแต่อาจจะไม่เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ไม่มีเวลาเฝ้านะครับ ก็ มันก็ยังสะสมอยู่ในกรอบบนนะถือว่าก็ยังโอเคนะในมุมเนี้ยถ้าถือว่าเดี๋ยวรอดูอีกสักวัน2วันเนาะว่า volume มันยังมีไหมเนี่ยเพราะตอนนี้ volume มันหายไปค่อนข้างเยอะแล้วก็มีแต่แรงขายออกมานะครับ อันนี้ขอเฝ้านะเป็นสีส้มนะครับเปลี่ยนจากเมื่อวานน่าสนใจนะนึกว่าจะไปต่อนะครับแต่พอย่อลงมาแบบเนี้ยก็ให้เฝ้าเนาะ รอดูต่อไปนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ยังถือว่ารุ่งอยู่นะครับ ตัวถัดมา IP ครับ IP เป็นยังไงบ้าง เอ้ย IP เป็นโดจิครับ แล้ววันนี้ลงมาถึงแนวรับแล้วเด้งกลับขึ้นไปเห็นไหม ลงมาถึงแนวรับแล้วเด้งกลับขึ้นไปนะครับมันก็ แสดงว่าเนี่ย volume เข้าด้วย มี volume มาเก็บของนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะสำหรับตัว IP นะครับก็ยังเล่นในกรอบได้อย่างที่บอกนะครับ IP เนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบทรงนี้แหละ เนาะ ก็ stop loss ก็ถามว่าอยู่ลึกไหมก็ประมาณบาทหนึ่งนะครับในตัว stop loss เนาะ แนวรับยังให้เดินที่เดิมครับเชื่อว่าพรุ่งนี้น่าจะย่อเนาะย่อลงมาให้เราได้รับสำหรับตัว IP นะครับก็ยังถือว่ารุ่งครับ ตัวต่อมา OTO นะครับ OTO เนี่ยขึ้นมาแบบหลายวันมากเลยนะครับ มาดูวันนี้นะครับวันนี้ก็ต้องย่อแล้วเนาะไม่ย่อไม่ได้แล้วนะสำหรับ OTO นะ ในที่สุด OTO ก็ย่อนะครับ แต่การย่อของ OTO เนี่ยมันย่อด้วย volume เนาะ นะครับแนวรับอย่างที่มาร์คเคยบอกครับแนวรับมันยังเป็นจุดเดิมที่11 บาทเนาะสำหรับแนวรับส่วน stop loss ให้เป็นแกลบนี้ นะครับถ้าเขาลงมาเนี่ยถือว่าน่าสนใจนะสำหรับตัวนี้ นะครับแต่ว่ามันเอาจริงๆเนาะถ้ามองในภาพใหญ่เนี่ยมันขึ้นมาไกลมากเลยนะ ส่วน ตัว net value ของเขาอ่ะจริงๆมันอยู่ที่แค่ประมาณ4 บาทกว่าๆเองอ่ะแต่มันเด้งขึ้นมาจนถึง11 บาทได้เนี่ยถือว่า มันก็ ทำตัวเองขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับทำดึงดูดนักลงทุนเนาะให้มาสนใจเขานะครับ ก็ลองดูครับพรุ่งนี้สำหรับ OTO เนาะอันนี้มาร์คเฝ้าอยู่นะครับรอดูถือว่ารุ่งนะครับ สีเขียวนะครับสำหรับสีเขียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเสียทรงอย่างชัดเจนแล้วก็รุนแรงมากนะครับสำหรับตัวนี้ ถ้าเป็นมุมมองของม้านะม้าขออนุญาตนะครับเอาออกจาก favorite นะครับ คือถ้าย่อลงมาถึงแนวรับ เราสนใจแต่ถ้าย่อลงมาแรงขนาดนี้ เราไม่เอาแล้วนะครับ เราไม่ไหวกับเขาแล้วเนาะถ้ามันย่อ เสียทรงกรอบเนี้ยลงมาแล้วอ่ะ แล้วก็หลุดเส้น super trend ของเรานะครับอันนี้ก็ขออนุญาตนะครับถือว่าร่วงครับ ตัวถัดมาครับ TACC เป็นยังไงบ้างนะครับมาดูโอ้โห TACC เนี่ย ร่วง ลงมาหนักเวอร์ทรงคล้ายๆกับ C เคียวเลยนะถ้าเป็นอย่างนี้นะครับในมุมมองของมาร์เนี่ยมันถือว่าแทงไส้มาที่ stop loss แล้วนะครับขออนุญาตเอาออกเนาะ อย่างที่บอกนะครับถ้าเราวางแผน ตัวไหนที่มันหลุดแผนเรา ต้องคัดนะครับไม่งั้นเราจะเจ็บหนักเนาะ เดี๋ยวตอนท้ายมาร์คมีเคสตัวหนึ่งให้ดูนะครับ โอเคสำหรับ TACC นะครับขออนุญาตเอาออกเนาะเดี๋ยวรอเขากลับตัวอีกทีหนึ่งแล้วก็มาวางแผนกัน ใหม่นะครับ AP ตัวถัดมาครับสำหรับ AP นะครับตัว AP นะครับก็ เฮ้ยยังยืนอยู่ในกรอบเว้ยลงมาแนวรับนะครับเด้งแนวรับเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้นะน่าสนใจแล้วนะถ้าเป็นอย่างนี้นะ พรุ่งนี้นะครับขอให้ทุกคนเนี่ยลองทำการบ้านกับตัว AP เนาะ ตัวเนี้ย ถ้าเป็น favorite ก็ขอเอาไว้อันดับต้นๆเลยนะครับเพราะว่า1คือลงมาสะสมกำลังไม่หลุด low เดิมนะครับแถมลงมาที่แนวรับแล้วเด้งกลับ ถ้าอย่างเงี้ยถือว่าน่าสนใจนะครับลองมาดูว่า volume จะเข้า peak หรือเปล่าแต่ตัวเนี้ยมาร์คชอบนะครับถ้าแบบเนี้ย เนาะเพราะว่าในกราฟใหญ่เนี่ย มันก็เป็น sideway แหละแต่เป็น sideway ขึ้น sideway up นะครับ ลองดูครับลองดูครับสำหรับตัวนี้นะครับ AP น่าสนใจครับ ตัวถัดมา BM นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ลงมา หลุดไปไกลเลยนะครับ <laughs> ลงมาได้ครึ่งแท่งถ้าอย่างเงี้ย จริงๆมัน มาที่แนวต้านเก่าที่เขาเคยทำไว้เนาะแนวต้านที่สะสมแต่อย่างที่มาบอกครับถ้ามันหลุด stop loss ตรงนี้แนะนำให้ cut นะครับควร cut ออกไปเลย เนาะ ถึงแม้ในมุมมองมันยังเป็นขาขึ้นนะ แต่ ถ้าเขาหลุด เสียจังอย่างเงี้ยอย่างนี้เราจะไม่เล่นนะครับแสดงว่า โอเคหุ้น มันหมด เดี๋ยวมันจะหมดแรงนะครับในตอนนี้ เราก็เอาออกนะครับถ้าเป็น BM นี่ถือว่าร่วงนะครับ อ๋อที่มันร่วงหนักๆเนี่ยเพราะว่ามันมีราคาเหล็กครับที่ ปรับตัวลดลงนะครับทำให้ หุ้นที่ทำเกี่ยวกับผลิตพวกเหล็กแล้วก็จำหน่ายพวกเหล็กเนี่ยเขาก็จะปรับตัวลงไปด้วยเนาะอันนี้ทั้ง commodity เลยนะ สำหรับตัว BM นะครับต่อมาตัว SIMAT ครับ SIMAT เนี่ยก็ลงมา เรียกว่า จะมาเล่นอยู่ในกรอบให้ได้เลยนะครับตอนแรกนึกว่าจะมีแบบดีดเด้งกลับนะไม่เลยทิ้งตัวลงมาในกรอบ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ มันถือว่าเสียทรงนะครับถ้าเป็นมุมของม้านะม้ามองว่ามันเสียทรงแล้ว เนาะหลุด stop loss นี่คือกี่ตัวแล้วเนี่ยที่ถึง stop loss เราหมดเลยเหมือนมันมีการเคลียร์อะไรบางอย่างอะถ้าเป็นอย่างนี้นะครับก็ ในมุมมองนะ มันเป็นการกลับตัวขาลงแล้วแหละเนี่ย เด้งขึ้นลงเด้งขึ้นและสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือก็จะลงนั่นเอง เนาะถ้าเป็นอย่างนี้ก็ขออนุญาตนะครับเอาออก จาก favorite เนาะแต่ว่ายังเป็นมันยังมองว่าเป็น sideway นะ ก็รอดูว่าพรุ่งนี้จะมีแรงกลับมาได้หรือเปล่านะแต่ขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับสำหรับตัว SIMAT ถือว่าร่วงครับ ตัวต่อมาครับ RBF เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ RBF อย่างที่บอกครับ RBF มองถึงใกล้ถึงแล้วสิ่งที่ทำคือก็ย่อครับเนี่ย มันก็ย่อมาในกรอบเรานี่แหละเด้อ มานะครับใกล้ถึงแนวรับเราแล้วนะครับแนวรับเราอยู่ที่10ประมาณนี้ 19.6 นะครับเป็นแนวรับเนาะก็ลงไม้ถึงแนวรับครับ หุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่ดีนะบอกไว้ทุกครั้งเลยหุ้นตัวนี้ดี นะครับก็เอาไว้ใน favorite ทำการบ้านกันดูได้ยาวๆเลยเนาะสำหรับตัว RBF นะครับ ก็จบไปแล้วของหุ้นเมื่อวานเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันครับวันนี้มีตัวไหนติดมาบ้างเนาะ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัว Advance นะครับหุ้น192 บาทนี่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย ไม่อยากให้เล่นนะครับเพราะว่าคือมันเป็นหุ้นใหญ่อ่ะพอหุ้นใหญ่อ่ะเวลาขยับตัวมันขยับตัวช้านะ แล้วก็ การที่ขยับตัวช้า2คือเราได้หุ้นจำนวนน้อยเนาะเวลาแบบปันสมมุติเราถือลืมอ่ะแล้วเราต้องการปันผลอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือต่อให้เขาปันผลแบบ3 บาท5 บาทแต่เวลาเราซื้อ100หุ้นสิ่งที่เราได้คือ50 บาทครับมันไม่คุ้มอ่ะ เราเอามาเล่นเป็นแบบ ซื้อมาขายไป เนาะมันคุ้มกว่านะครับ อันนี้ครับกลับตัวเนาะมันเป็นการกลับตัวในคลื่นย่อยของตัวเขาแล้วแหละ นะครับสำหรับ Advance นะ Advance นะครับในมุมมองมานะแนวรับอยู่ที่190 บาทนะครับ ส่วน Stop Loss 187 ครับแนวต้านไปเจอกันเลยครับ197เนาะก็ถือว่าอันเนี้ยรอเขาย่อลงมารับนะครับขอให้เป็นสีส้มนะครับ ตัวถัดมาครับ BH ครับ BH โอ้ อันนี้ก็100กว่าบาทอีกแล้วอ่ะ โอ้ทำไมวันนี้มันมีแต่หุ้น100กว่าบาทนะครับ หุ้น100กว่าบาทเนี่ย มันเป็นหุ้นที่ดีเนาะถ้าคนที่จะถือแล้วก็กินเงินปันผลนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับตัว พวกหุ้นใหญ่แบบนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นแบบ รายย่อยอะครับมันไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ อ่ะโอเคครับก็ แนวรับนะมาร์คมองตรงนี้เลยนะครับ149 บาทเนี่ยเป็นแนวรับนะ ส่วน stop loss ขอเลื่อนลงไปข้างล่างเลยนะครับที่139เนาะส่วนแนวต้านกลมๆครับ160นะครับแล้วก็ใกล้วันประกาศงบแล้ว เนาะอันนี้ถ้าไม่ย่อไม่เล่นนะครับก็เฝ้าไว้เป็นสีส้ม ตัวถัดมาครับฮานะ โอเคฮานะเนี่ย ถือว่าเขาเลือกแล้วนะเขาเลือกตัวเขาเองแล้วว่าเขาจะกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับสำหรับตัวฮานะ วิธีการเล่นฮานะครับก็ ตัวนี้มันเป็นพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนาะ จะบอกก่อนว่าหุ้นที่ได้อานิสงส์จากตัวการประกาศ ยานแม่นะครับของตัว Facebook ที่เป็น Meta เนี่ยหุ้นที่ได้อานิสงส์หลักๆเลยจะเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็พวกที่ทำเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ เนาะถามว่าเขาได้อานิสงส์ยังไงอ่ะสมมุตินะครับ ตัว Facebook อ่ะใช้พวก ฮาร์ดแวร์นะครับที่เป็น VR ก็เองก็ดีนะครับหรือจะเป็นพวก joystick controller พวกเนี้ย ดังนั้นฮาร์ดแวร์ก็ต้องใช้ครับซอฟต์แวร์ก็ต้องใช้เนาะไมโครชิปพวกเนี้ยใช้หมดเลย นะครับมันก็เลยจะได้อานิสงส์เนาะ อ่ะถ้ามาดูตัวฮานะนะครับตัวฮานะเนี่ย แนวต้านเดิมที่เขาทำไว้เนี่ยที่84 บาทเนาะอันเนี้ยโอ้โหชนมากี่รอบ1 2 3 4 5ชนมา5รอบเนี่ยกว่าจะผ่านนะ แล้วก็ผ่านแต่ถามว่ายืนได้ strong ไหมยังไม่ strong เนาะต้องรอดูพรุ่งนี้ว่าจะยืนแบบ ได้แข็งแกร่งหรือเปล่านะครับ แนวรับอยู่ที่ 84 ครับ แนวต้านอยู่ที่ 90 ครับ ส่วน stop loss อยู่ที่ 79 ครับ อันนี้ลองวางแผนกันดูถือว่าน่าสนใจนะครับ ตัวนี้ให้เป็นสีแดงไว้นะครับ IP บอกไปแล้วเนาะ มันน่าสนใจยังไงนะครับ ลองดูได้เนาะสำหรับตัว IP ถัดมาจะเป็น KBank ครับ KBank เนี่ยเป็นหุ้นแบงก์ตัวหนึ่งเลยเนาะที่ กลับตัว ชัดเจนที่สุดแล้วแหละในบรรดากลุ่มแบงก์ทั้งหมด นะครับ ก็ ตัว KBank เนี่ยมาร์คคิดว่านะครับเขาจะเล่นตัวเองเนี่ยอยู่ในกรอบตรงนี้แหละนะครับ กรอบที่เราตั้ง stop loss ไว้เลยนะ ตรงนี้เนาะ ส่วนแนวต้านโอ้โหเฮ้ยถือว่าน่าสนใจนะเนี่ยสำหรับตัว KBank นะครับก็ คนที่มีของก็ run trend ไปได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีของล่ะครับ ถามว่าเรามารับตรงไหนได้เนาะก็ถ้าจะ play safe อยากให้มารับข้างล่าง นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ย141 ก็เป็นจุดรับได้แล้วนะสำหรับตัว KBank เนาะก็เล่นอยู่ในกรอบเนี่ยงบประกาศออกมาแล้วครับ ตัว KBank เนี่ยขาดทุนนะครับจากครั้งที่แล้วเนาะก็คือติดลบลงมานะครับ ติดลบลงมาเห็นไหมงบการเงินประกาศออกมาแล้วนะครับ ในกลุ่มแบงก์ ตัวของเขาถือว่าติดลบเนาะ แต่หุ้นก็ยังตอบสนองกับเขาอยู่นะครับ ก็ยังถือว่าน่าสนใจครับ มันเป็นขาขึ้นแล้วแหละเนาะอันนี้ก็ให้เป็นสีแดงนะครับ ตัวต่อมา วันนี้ก็จะติดประมาณทรงๆพวกนี้แหละนะครับ พวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เอ่ยพวกแบงก์เอ่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวถัดมาเนี่ยจะเป็น KCE ครับสำหรับตัว KCE เนี่ยอย่างที่บอกเนาะแปลกไหม เขาเล่นอยู่ในกรอบเนี่ยมาร์กตีไว้ตั้งนานแล้วกรอบเนี่ย คือ พอถึงเสร็จทะลุ ตอนเห็นแบบดีใจมากเลยนะอุ้ย จะไปยืนแล้วเหรอ ไม่ครับ สุดท้ายก็ปิดตลาดกลับมายืนตรงเดิม ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ให้ระวังนะครับ คนที่มีของเนี่ยควร take profit นะควร take profit ไว้ เนาะส่วนคนที่ยังไม่มีของรอย่อครับ ย่อลงมาเนี่ยประมาณ 80 บาทเนี่ยเราค่อยมารับเนาะถ้าเป็นแบบนี้ เชื่อเลยพรุ่งนี้จะมีแรงขายสำหรับตัว KCE เนาะ ก็ เดี๋ยวดู volume ที่เข้าเห็นไหมครับ volume ที่เข้าก็จะอยู่ข้างล่างส่วนใหญ่ เนาะ ก็ตัวนี้ยังไม่สนใจเนาะถ้าไม่ย่อลงมานะครับ ก็แนะนำ Take Profit ตัวถัดมา SCB ตัวนี้ เนี่ย ถ้าหุ้นที่เล่นในกรอบแบบนี้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจ นะครับ แต่ SCB เนี่ยวันนี้ประกาศข่าวที่แบบก่อนมาร์กจัดคลิปแป๊บเดียวเองนะครับ ก็คือเขาไปซื้อกิจการนะครับ ในส่วนของ Bitkub เนาะ โอ้ซื้อถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะ เนื่องจาก Bitkub เนี่ยเขาเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่ขายพวก Bitcoin นะครับ การที่เขาไปซื้อแบบนี้มันทำให้เห็นว่า รูปแบบของธุรกิจของตัว SCB เนี่ยมันน่าจะมีการปรับอะไรบางอย่างนะครับในตัว SCB 10X ที่เขาทำไว้เนาะ อาจจะมีการลงทุนในฝั่งของคริปโตนะครับทำให้เชื่อเลยพรุ่งนี้จะมีการเล่นหุ้นสำหรับตัว SCB แน่นอนนะครับ ประกาศข่าวขนาดนี้นะครับแล้วก็นักลงทุนชอบครับ ข่าวแบบนี้นักลงทุนชอบมากด้วย แต่มันจะเป็นข้อเสียในงบการเงินนะครับเพราะว่าการที่เขาซื้อกิจการเนี่ย รายได้ที่เขาได้จาก พวกการขายหรือว่าดอกเบี้ยต่างๆเนี่ย มันก็ต้องเอาไปลงทุนกับพวกนี้เนาะรายได้กำไรมันก็จะหายไป เงินปันผลมันก็อาจจะลดลงไปด้วยเนาะอันนี้ นะครับ โอเคไล่มาซะยาวเลยทีนี้ มาดูครับว่าถ้าเรายังไม่มีของสำหรับ SCB ทำไงนะครับเดี๋ยวรอย่อลงมาครับที่126 บาทเนาะแล้วก็ไปขายที่140 บาทนะครับสำหรับแนวต้านเขาส่วน stop loss ถ้าหลุด gap นี้มาให้ gap นี้เลยนะเพราะมันสะสมกำลังมาสักพักหนึ่งแล้ว นะครับก็ถือว่าสวยเลยเนี่ย121 บาทนะครับเป็นแนว stop loss ถ้าหลุดตรงนี้แนะนำให้ขายออกมาก่อนนะครับเพราะว่า มันน่าจะมีการลงมายาวเนี่ยไปเจอกันอีกทีคือ100 บาทเลยนะครับสำหรับ SCB เนาะ น่าสนใจครับ ตัวต่อมา WHA ตัวนี้อย่างที่บอกขึ้นขึ้นขึ้นอย่างช้าๆลงอย่างช้าๆไม่ต้องหวือหวามากนะครับ ตัวนี้ ก็ยังมองมุมเดิมครับ มองมุมเดิมเลยนะ แนวรับขอยกครับขอยกแนวรับนะครับ แนวรับเนี่ย ขอให้อยู่ที่ตรงนี้ครับ 3.4 นะครับส่วน stop loss นะครับยังให้ที่เดิมแล้วก็ ส่วนแนวต้านนะครับยังให้ 3.66 เนาะ stop loss ก็ขอขยับครับเป็น 3.30 เหตุผลที่ขยับ stop loss เพราะว่าเขาสะสมกำลังตรงนี้ มาสักพักหนึ่งแล้วมามองว่าคนที่มีของช่วงนี้ ตอนนี้เขารอ take profit อยู่นะครับก็ถือว่าน่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ WHA เนาะ ตัวถัดมาครับ โอ้ตัวนี้ก็กลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ ชัดเจนเลย สำหรับตัว SCM นะครับตัวนี้ ถ้าให้ความน่าสนใจ สำหรับตัวนี้นะ มาร์คยังไม่ค่อยนะครับ ไม่ค่อยกล้าที่จะใส่กับตัวนี้เนาะ ทำไมมาร์คถึงพูดแบบนั้นนะครับเพราะว่า มาร์คชอบสังเกต volume ครับ volume เนี่ยถ้า volume หายไปแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบก่อนหน้านี้นะ อันนี้มาร์คชอบนะครับก็คือ 4-5 วันเนี่ยยังมี volume แบบเฉลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยกันหลักล้าน แต่อยู่ดีๆ volume จากหลักล้านเหลือหลักแสนเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยต้องระวังแล้วนะ แสดงว่า คนน่ะก็จะเลิกเหมือนกับไม่ให้ความสนใจเขาเท่าไหร่ นะครับดังนั้น ถ้าเป็นหุ้นแบบนี้ต่อให้ขึ้นก็อาจจะไปได้ไม่แบบไม่สุด นะครับ แล้วเขาขึ้นมาได้ไกลแล้วอ่ะมันทำให้ มือใหม่อย่างเราอ่ะเราจะมาจั่วแบบนี้มันอาจจะทำเราต้องอาจจะต้องไปดูงบการเงินหรือว่าดูรูปแบบธุรกิจเขาซะหน่อยเนี่ยว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรเนาะ ถึงจะประกอบได้นะครับก็ ในมุมมองของมาร์คมองว่า รอย่อก่อนดีกว่าครับไม่อยากให้มารับเลยเพราะว่าค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ แล้วแนวรับไหนล่ะที่จะรับได้นะครับก็อยากให้มารับที่9บาทครับ Stop Loss จะได้ใกล้ Stop Loss ด้วยที่ 8.80 นะครับ ส่วนคนที่มีของก็ run trend ไปเลยครับเจอ10บาทแนะนำให้ Take Profit นะครับ ตัวถัดมาจะเป็นตัวกันกุลนะครับกันกุลเนี่ยก็ ชูดขึ้นมาได้5วันติด นะครับแล้วก็ขึ้นมาสะสมกำลังนะครับในกรอบบนเนาะ ถ้าเป็นกรอบสะสมกำลังอย่างเงี้ยมันก็เล่นไม่ยากนะครับก็ แนวรับมาให้ตรงนี้ครับ 5.5 นะครับเป็นแนวรับส่วน stop loss 5.3 ครับแนวต้านนะครับขอให้ผ่าน 5.85 ไปได้เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจ นะครับแล้วก็พวกสัญญาณต่างๆเนี่ย ก็ ยังอยู่ในทรงๆนะครับ เนี่ยพวก strong trend อะไรต่างๆเนี่ยก็ ถือว่าไม่ค่อยนั้นมากแต่ใกล้งบปันผลแล้วนะเอ้ย แต่ก็ใกล้ประกาศงบแล้วครับวันที่11เนี่ยประกาศงบแล้วเดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีหนึ่งเนาะตัวกันกุลเนี่ยถือว่าน่าสนใจครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนะครับประจำวันที่2นั่นเองเนาะแต่เมื่อกี้นะครับมาร์คบอกไว้ตัวหนึ่งเนาะ ตัว STGT นั่นเองตัวถุงมือยางนี่ครับ ตัวนี้เป็นเคสหนึ่งเลยนะที่ เพื่อนๆของมาร์คละกันหลายคนเนาะที่ถามเข้ามาว่าแบบเอ้ยมาร์คตัวนี้เป็นหุ้นที่ดีนะ ทำไมมันถึงลงทั้งที่ปันผล 7% นะครับงบการเงินอ่ะดูงบการเงินซะหน่อยโอ้โหเติบโตซะขนาดนี้ นะครับทำไมหุ้นร่วงไม่หยุดเนาะอันดับแรกครับต้องบอกก่อนว่า ตัวของ ศรีตรังโกลฟเนี่ยที่ทำถุงมือยางเนี่ย มันมีข่าวแล้วกันเนาะมันมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องถุงมือที่ไม่ได้คุณภาพนะครับที่ ส่งไปให้ที่อเมริกาบ้างเอ่ยแล้วก็จำนวนราคาของยางที่ปรับตัวลดลงเอ่ยนะครับมันก็ส่งผลทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ค่าเงินนะครับที่อ่อนค่าเนี่ยมันก็กระทบกับพวกการส่งออกของเขาเนี่ย เห็นไหมครับว่าข่าวพวกนี้มันมาครอบนะครับในตัวของการเล่นของพวกหุ้นต่างๆเนาะมันก็เลยทำให้ ช่วงที่มันชูดขึ้นไปเนี่ย ถามว่าเอ้ามันขึ้นไปมันก็อาจจะไปต่อได้ถูกต้องครับแต่ว่าอย่างที่เราบอกไว้เนาะถ้าเราทำตามแผนสมมุติที่มาร์คบอกเนาะ อ่ะขอเป็นช่วงนี้นะครับ แนวรับอยู่ที่ 45 เนาะสมมุติเรารับที่ 45 นะ มันขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเราไม่รู้หรอกว่าเราจะ take profit ที่เมื่อไหร่เนาะเพราะมันเลยแนวต้านมาแล้ว เราก็เอ้ย 40 กว่า ขายดีไหมบางคนก็ขายบางคนก็เอ้ยหุ้นดี น่าจะไปต่อได้ 50 บาท 60 บาทนะคิดอย่างนั้นนะ แต่ทีนี้ถ้าเป็นมาก็ take profit นะครับแล้วค่อยรอเขาย่อแล้วกลับมาซื้อใหม่เนาะเราก็มาวางแผนใหม่ สมมุติเราขายไปแล้วนะครับแต่ถ้ายังไม่ขายล่ะไม่เป็นไรก็ถือไปจนปันผลเห็นไหมครับ ปันผล 2 บาท ปันผล 1.5 ปันผล วันที่ปันผล ร่วงลงมา แต่ไม่หลุด stop loss เราเพราะ stop loss เราอยู่ที่ 43 ถูกไหมครับ เราก็ดันไปต่อถ้าอย่างนี้ แต่วันถัดมาครับร่วงลงเลยหลุด 43 สิ่งที่ทำคืออะไรครับ บางคนอู้ยเดี๋ยวหุ้นก็เด้งกลับไปนะครับ พอคิดอย่างนี้เนาะมันก็ เราพอมันเด้งกลับไป เราก็โอ้เดี๋ยวมันก็ไปต่อสำหรับหุ้นแต่ดูครับ สิ่งที่เกิดขึ้น จาก 40 ร่วงลงมา 20 ชัดไหม นะครับ แต่ถ้าเรา cut loss ปุ๊บ แล้วเราก็ค่อยไปวางแผนเขา และเราเห็นเขาเป็นขาลงอย่างเงี้ย เราอยากจะเอามือไปรับมีดไหมครับ ถ้าเป็นคนปกติก็ไม่อยากรับถูกไหม แต่พอเขาเด้งกลับขึ้นมาเนี่ย อุ้ยพักฐานกลับมาแน่เลย ใส่เข้าไปอีกไม้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือร่วงครับ เนาะเพราะเขาเป็นขาลงอ่ะ เราจะไม่ค่อยเล่นหุ้นขาลงนะครับ นี่ก็เป็น case study ให้เห็นเนาะสำหรับหุ้น STGT นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้เป็นกำลังใจนะครับให้กับช่อง Mark3 Channel ด้วยนะครับ หรือถ้ามีคำถามก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ มาร์คก็จะตอบทุกคำถาม เลยนะครับที่คอมเมนต์เนาะ ก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ